อย่างเดียว
บ้านพ่อ
โอ้
ว่า
เออ
ห้องผู้บ้านได้มาเลย
อันน่าได้นะพ่ออีมิน
โดย
สบายดีทุกคน
อันนั้นไม่ใช่ใจแล้ว
ตัดตัดตัดเลยมาต่อ
อืม โอ้ไม้ไผบ้านผู้เฮ็ดเสาไฟฟ้านะ
แม่น แต่ว่าเขา เขาเว้าเซล สวัสดีด้วยพี่น้อง เขาจะเว้าเซล คอกหมูก็งามหลังคาก็ไม่ เสียแนวเดียวรักไผ่ผลรักไม่ไผ่บ้าน <laughs> คือมันสิหาเครื่องบ่ได้
ข้าวสั่ง
<laughs>
เดี๋ยวอื่นนะครับเบิดว่าซั่น
เขาแซวบ่
เออ บัดรักอันนี้บ่ไฟไฟบ้านมันจะพ้นตกเดือนหกมันกับลมสิพัดลงหมดแล้วว่าซั่น
โอ้ย สบายดี เอฟซี ทุกคนมาเบิ่งบอลนั้น
หัวขวัญกัน
พ่อไก่ทองกันมาเฮ็ดงานก็ดีแท็ก เฮ็ดหยังแน่แหละนี่นะสิเฮ็ดหยังแน่แหละนี่นะ
มันกำลังปรับพื้นป้าเนี่ย
พากันกินข้าวเที่ยงแล้วแหละ
แมน
กินกับหยังอะนะ
ตำหุ่งสู้ทุกคนกินเหลือแต่ห้อยเสือ
อืม เย้ยไผตำน่ะ
เอา
โอ้โกย
แซ่บขนาด
อืม แซ่
เชื่อ
กำลัง
บบ่
ตีเขาได้บ่ายหู
ปรับพื้นเลย หิวเข่าเด้
อืม
เที่ยงแก่ๆเพื่อจะได้เอาเข่ามาให้เพิ่นกิน
เอ
ของแม่บ้านมาอยู่เนาะ
อ อืมแม่บ้าน
เดี๋ยวจัก
กับกูวะ
แม่บ้าน
ลงไปตึกเอาปลาอยู่น้องพี่ขึ้นไปปิ้งให้กิน
ย่า
แม่บ้านกับป้าน้ำกันกับป้านี่แหละ
เจ้าก็ไปบ่
ไปกินกับปุ่น
แม่ย่าผัดไฟโม่
อืม
ย่าไปอันโมบุญกลางบ้าน
เขา
อื
พุ่น
ม
มาแล้วโอ้ยเข่าบ่หลายเขาสิบ่
ขี่รถลงมาหลุ่มไปได้พี่น้อง
มากับเกี่ยวปิ้งป่า
หน้าแคม
เอาแล้วแล้วก็หนึ่งเข่า
ห่วย แคมนอง
ไว้ว่าเขา
เอาเอามาเรื่อย
เรือเมื่ออยู่ยันเข่า
ถมที่อยู่กลางหน้า
โอ้ย
อืม
พี่น้องเอ้ย
ทมที่อยู่กลางหน้าเห็ดเห็ดฟาร์มหมู
แต่ว่าเข่าเขาก็เรือเมื่ออยู่ กินแรง
ฟาร์มหมูฟาร์มหมูจะเป็นอะไรนะจะ
อ่าธุรกิจใหม่
จะสิไปรอดหรือบ่รอดพี่น้องเนาะฝากเบิ่งฝากชมฝากแข่งกำลังใจในเด้อพี่น้อง
ธุรกิจใหม่เนาะ
แม่น
กับเป็นครั้งที่สองแม่นบ่
เอาไปส
แม่นปะ
อืม
ครั้งีที่สอง
ผู้สิตอบ
ครั้งที่หนึ่งเป็นอะไร
ครั้งที่หนึ่งกะ กะช่วงนั้นก็ถือว่า
เดี๋ยว คุณไปตอกโลด
พอได้อยู่ปะ
เป็นยังไงคือเลิกคือล่าซะ
มันคิดมัน
มันช่วงนั้นนะ
อืม
มันยากก็ว่าแม่น
อืม
มันก็ได้ดีอยู่ได้เหลืออยู่ได้ตัวละพันช่วงนั้นนะ
อืม เออเออ
เหลืออยู่แต่ว่าช่วงนั้นนะอาหารบ่แพงนะปะ
นานแม่นอยู่
อาหารนั่นสอบสี่ร้อยซาว
โคมือนี่โห้ย
ซุมื้อนี้
เพลงเนาะ
ห้าร้อยปลาย
โผนเบิ่งตี้เจ้า
อ่ะ
ทำได้แล้ว
หมูน้อยก็แพงซุมื้อนี้
อืม
ช่วงนั้นนะหมูน้อยก็ตัวละพันสองพันสาม
อืม
มีซื้อเขารอบแรกนะเขาบ่ทันมีประสบการณ์ซื้อหมูใหญ่เขาเจ้าแน่แล้วก็ตัวพันเจ็ดตอนนะ
อื ม
อันนี้ก็ลองเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วมื้ออื่นนี่สิมาเทแต่เช้าบ่นี่นะ
แม่นช่วงเราสิเทศแต่เช้าแล้วสิบ่ายซ้ำนี่ให้ได้ให้ได้ปัดหน้านะให้ได้คัด
เออให้ได้ปั่นหนา
แม่นให้ได้ปั้นหน้า
อันนี้มันถ้าเทแล้วมันสิได้ปั่นตอนมืดๆมันกลางคืน
กลางคืนพุ่นแล้วสามสี่ทุ่มพุ่นแล้ว
มันสิแฮงสิยาก เออ สามสี่ทุ่มบ่
มันสิสร้างสิบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย
นะ
โอ้
บ่ได้เมื่อดอกกระเทตอนนี้นะ แจ้งอันนี้ปั่นกันนี่ก็ถึก
เป็นอะไรสร้างใหม่เป็นอยู่บ่
เดี๋ยว
บ่ครับ
เรื่อยมันมีแรกวะ สร้างไหม
สร้างใหม่
เป็นผู้ซอยเพิ่นช่วงนี้ก็ได้เพิ่นว่า
ทางใหม่และแต่งตั้งผู้ผู้อย่างเดียว
ไอ้
อันนั้นแหละอยากอยากไปแต่งตั้งหลาย
คนบ่ได้เลยน่ะเดี๋ยวบ่อันเจ้าบ่เห็นบ่อันเขาเจ้าลง
เออ เออ
ใส่หัวด่า
<laughs>
เอาเจ้าจ้างไว้มาเป็นคนใส่บ่แม่นว่าเขาก็ใส่เจ้าเลย โมโมนะเก่าหัวเออแมนแน่นอน
เออ <laughs>
เซ็นสัญญากันอีกตลอดชีวิต
โอ้ย
เป็นได้ไง
<laughs>
เจ้าก็เบิ่งว่าในสัญญานะลูกน้องว่า
อืม
เจ้าจ้างว่าเป็นคนใส่บ่แม่นคนรับใส่
<chuckles>
เออเอาใส่เจ้านี่แล้วไปเอาน้ำให้ลูกค้ากินมา
คนถึงใช่เนาะ
เออ
โอ้ย
คนถึงใช่ยังว่าแบบนึง
แม่น
อืม
โอ้ยว่าจะหัวหน้าว่าคิดผิดแล้วเด้อ
นี่บ่ สิปรับปรับเอาไม้ใส่แบบนี้บ่ห้องนั่นน่ะ
เออมันน่าผิดแหละ
แม่นปะ
อืม
หากสิให้ซุปเปอร์เทตัวนี้ก่อนตัวนั้นน่ะแบบว่าเฮาสิก่อก่อนได้ปะ
เฮ็ด
ก่อเอาดินบล็อก
เฮ็ดสองชั้น
ก่อดินบล็อกขึ้น
สี่ก้อน
แม่นทีก่อน
แล้วตัวนี้เด้ซะ
ตัวนี้เฮาสิเฮ็ดนิ้วเอาไม้มาตีแป้นนี่เฮ็ดนิ้วคือ
เตรียมไว้
คือคอกธรรมดาเนี่ยนะ
อ๋อแล้วเฮ็ดเฮ็ดวางย่างกลางๆบ่
สองนิ้วตัวนี้เฮ็ดคอก แม่นตัวนี้แม่น
เออ
เส้น
เออเออเออ
ยังอีก เลิก เลิกไม่ใช่ก็เดี๋ยวนี้นะ บ่เลิกนะ
คันสิเฮ็ดเองก็เฮ็ดบ่เป็นป่ะเอ้ย
โอ้ย
เอ้า
ก็แม่นหั้นแหละเฮ้ย
บ่แม่นหยังดอกหักได้อยู่หัก
คัน เออ
จักคุณภาพที่ซำใดหั้นนะสมมุติเฮาก่อหั้นนะ
แม่นหั้นแหละ แม่นหั้นแหละ
เฮาเทนี่คือกัน
เฮ็ดเป็นทุกคนแต่มันสิคุณภาพนั่นมันก็บ่เท่าช่าง
แม่น คุณภาพสิสิส่ำสร้างบ่เนาะ
อืม
แบบว่าคุณภาพแล้วก็แบบว่าความงามหั้นนะ
อืมแม่น
เฮาก็กระเทินได้เฮ็ดก็อยากให้มันงามอยากให้มันมีคุณภาพแน่นะ
อืมอืมอืม
คันเฮาเฮ็ดเองก็ได้อยู่ดอกมันหัก
เออ
มันบ่งามคือสร้างสร้างก็บ่ได้จ้างสร้างเฮ็ดเรือนแหล้วเนาะเฮ็ดเองเท่านั้นตั่ว
อืมอืมแม่นหั้นแหล้ว
แม่น
ซั้นไผได้สิมีช่าง
แม่น
ไม่อยู่เราอยาก
เอา
ถามหน่อย สู้ เยอะนะพูดเนาะนะ
มันก็แข็งไว้อย่างนี้เนาะแต่เขาเอามามีแต่นุ่ม
ว่า กูลงเดี๋ยวนี้
กดลงไอ้ดิ
ได้เสียง
ได้แล้วสังกะสีจะว่าถึงลมหลายผ่าหลายปีไปสิหลุดออกเบิดจัก
เก่าใหม่แน่บ่นี่
เอาครับ
เก่าแน่ใหม่แน่บ่
อันนี้สังกะสีเก่าเนาะมักจะเทียมกระนุ้ยอันนี้
เออ
มาอยู่เทียมกระนุ้ย
อืมอืม
อันนี้ตัวใหม่
เออเออ
เบิดเท่าใดนี่บ่แม่นเป็นร้อยแผ่นบ่ว่าปะนี่
อ๋อที่
ทั้งเก่าทั้งใหม่เด้
อืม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 
ตัวใหม่นี่เจ็ดสิบห้าแผ่นนี่
เออ
ตัวเก่านี่ก็เกือบร้อยนะเก้าสิบแก่ๆ
โอ้ บ่ได้ย้านโจรมาลักบ่น่ะปูนน่ะ
ย่านอยู่หั่นแหละ
ย้านบ่
ย่านอยู่ครับ
มันแบกไปแล้วนะขยาวรถไปใส่
บ่คิดว่าคันคันโจรเอาไปก็คือสิบ่ได้อยู่เย็นเป็นสุขไปได้ดอกเพราะว่าสิได้ไปขล้นปูน <laughs>
<laughs>
คันเอาไปขนาดนะ
เออ
น้ำบอกเขาล่นพูดอยู่ในบ้า
เออ คันสิแม่นคันเอาลักเอาจกเอาเสียมไปก็สิได้ขุดคันไร่คันนาอยู่นะเออ
เออมันบ่มีความสุขเนาะ
บ่มีความสุขดอกให้เพิ่นไปซะ
เออ <laughs> อิ๊วพี่น้องเอ้ย
เว้าหัวหัวม่วนเด้อพี่น้องอันนี้
เออ
ในใจก็ย่านลากหั้นแหล้วเนาะ
<laughs>
เพราะว่าเป็นเงินเงินน่ะก็หลายได้ปูนทั้งปูนทั้งไม้เฮาน่ะกับทั้งบล็อกน่ะก็เบิดหมื่นปลายวานนี่นะ
โอ้อือๆๆๆ
ทั้งห้างหมูเด้
เออรวมทั้งห้างหมูนำ
หมื่นสี่ อ่ะ
เบิดหมื่นกว่าพู้
หมื่นสี่แล้วทั้งบล็อกทั้งปูนทั้งอันห้างหมูน่ะ
ซื้ออยู่ไสอะห้างหมูน่ะ
ทำไม ห้างหมูเนาะไปแก้อยู่บักสองวัน
อันละเท่าใดน่ะ
พันหาได้ปะ
ป๊าดทิ
สองอันสามพัน
เฮ็ดแต่ก่อนได้ค่ะ
ฮะ
ตัวเจ้าเฮ็ดแต่ก่อน
เขาขายเลย
เออใช่
บ่
ว่าสิบ่ได้เลี้ยงหมูพี่น้องเลย
ถ้าแม่นว่ารวมมูลค่านี่มันสิเท่าใดเนาะแล้วเบิดนี่ยังยังตีราคาบ่ได้บ่
ยังบ่ได้ปะหัก
อืม
ที่แน่ๆนะหมูบ่ทันลงนะประมาณแสน
นั่น
รวมทั้งคูณดินเด้
โพด
ตี
แสนแหละ
อืมแสนหนึ่ง
ป๊า
แต่นี่นี่ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันแล้วนี่ยัง
ไม่ได้ ไม่ได้
เจ็ดหมื่นนะเนาะๆเลยนี่นะ
โพ
โควิดบ่
บาดนี้เพื่อนๆเขาสิเอาปูนมาอีกได้ปูนยังบ่ได้พอได้นี่นะ
บ่ได้มันนวล ยังบ่วิดอยู่บ่
โพ มันแสนกว่าบ่ได้นี่
อ่ะ
เนาะ
แม่น
แล้วเบิดแสนกว่าเนาะว่าบ่หรือจั่งใด
แม่น
ว้าว
ประมาณนี้แหละป้าเอ้ย
อือๆๆ
คันรุดแสนกับสาธุ
ให้มันชูกู
คร่าวๆไว้ได้อนี่น่ะ
<laughs> ข้าวไว้ ยังบ่ได้รวมหอกแม่ไม่นี่เพิ่นจดไว้อยู่
เผื่อ เออคร่าวๆว่าเนี่ยแสนกว่าบ่ได้เพิ่นแล้วนี่
ตัวนักแน่กระทมดินนี่นะปะ
บ่ได้เอากระตันมัน
โอ้ย
ทมดินนี่ก็เบิดสามหมื่นปลาย
ยังบ่ได้ดิ
เออจกน้องตัวเองบ่
โดยนั่นแหละ
เออผู้ใดผู้น้องเพิ่นบ่
น้องกว้างกว่าเก่าอยู่
อยู่หลุมพู้นผู้ใดผู้
ปีหน้าฝากอุดหนุนป่าเลยเด้อปะ
หึ
สิเลี้ยงป่าขายได้ปีหน้า
อ้าวสิขายทั้งปลาขายทั้งหมูบาดนี่
เรียกปลาซิว
เอาทุกอย่างบ่
สิสิปล่อยปลาป่ะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวปลาลงน้องกว้างเด้อ
เออ
แล้วรถบ่ได้ขายปล่อย
แล้วก็ สิอัน
อืมๆ
ยามนี่ก็สิเอาหาตึกป่ามาขาย
อืม
ผมคิดนะ
อืมๆ
บัดความจริงจะคิดแนวใดดอกพี่น้องเอ้ย
อ้าวคนเราก็อยู่นำความหวังหั้นแหละ
แม่นความหวังความฝันเนาะมันก็ฝันวาดฝันไว้
แม่นความหวังความพันได้
สิเป็นแนวใดแล้วพี่น้องเอ้ยลองผิดลองถูก
ก็คือปลูกหมากโมหั้นแหละปีนี้บ่ได้ปีหน้าปลูกอีก
แม่นคันคันเฮาลาบบัดแฮง
บ่หลาบเดะ อืม
เห็นบ่เขาเจ้าเว้าเนาะ
อืม
ได้อย่ายาม
เออ
บ่ได้อย่าหลาบ
เออ
นั่นเอง
แม่น
เขาเพิ่นเว้าอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็แม่นความเพิ่นเนาะมันบ่เกินความพยายามของเฮาบ่ปะ
อืม <coughs> พ่อกระท่องก็ปลูกหมากโมคอตกแหละหาธุรกิจใหม่มาเป็นสร้างเฮ็ดฟาร์มหมูบาดหาอาหารหาเวียกเวียกเสริม
หาหาเวียกเสริม เออ
โอเคไหม
โอเคเอาบ่ตกลง
อืม อยากเลย
ซุนก็บ่ได้จังซี่นะป้าเอ้ยบุ้มเบี้ยวไปเบิด
โอ้ยมันเห็น
สังกะสีบาง แบบบาง
มันเอากระดาษเนี่ยไม่เอากระดาษให้มันเห็น หน้าบานนี้คือมันเทิงบานนี้
โอ้ย
เอาแล
เอายก้ขึ้นยกขึ้นแล้วก็เคลียร์ดินลงฮะ
ว
เนี่ยไปตั้งก่อน
ยกขึ้นก็เคลียร์ดินลง
หมูหามันไป
ขุดก็ขุดโพดเฮ้ย
บ่ลง เนาะ
บริตีจำอันนี้ใช่ป่ะ
แล้วไง ฮะ
บริตีจำจำเส้นอันนี้ใช่ป่ะยังไง
ตีอะไร
เอางัดใช่ป่ะ
โอ้ย เอาได้แล้วบ่
โอ
จะพูดได้กูฮะ
้ อิหยังเส้นมันโขดบ่น่ะนะ
เฮ้ย
เขาว่างเส้นกันแต่มันบ่ตรงกันนะ
จะปิ้นอันนี้บ่ได้ป่ะซะปิ้นสลับเลย
ต้องเอามาขางพี่
เออเออมาขางพี่จะปิ้นทางไม่
สิเทพื้น
ผัดฝังแหละ
พอได้
ได้อยู่บ่เออ
เออ
เออ
ห้องบริเบิ้งค่าจะแว่นถอดออกเลยนะแว่น
โอเค
เอาหมดแล้ว
อ่านอ่านอ่าน
จะซี่ตาบอกไป
บ่บ่พอยมิน
ฮะ
จ้างยกอันนี้นะสร้างต่างหากบ่นี่นะ
ของโมเองคนเกิด
แม่นอยู่คงมุงหลังคาต่างหากได้เนี่ย
โอ้เท่าไรอะนะ
แปดพัน
โอ้ยกโคมูลค่าละแปดพัน
แม่
อืมแล้วก็เทพื้นกับก่อนี่ก็ต่างหากอีก
เออเต้พื้นครับก่อนกับ
ต่างหาก
อืม
พันแปด
เออเทปก่อนเพิ่นเอาพันแปด
โอ้ เออ <laughs> น่าพันแปดว่าซั่นพี่น้อง
ไปขุดรถแม่ตัวนั้นนะ เอามาแล้วก็ได้ขุดเบิ้ลแหละ
สร้างเพิ่นว่าที่พื้นเพิ่นเอาน้ำสอบละร้อยเพิ่นว่า
ลองนอกก่อนสิ
อืมอืมอืม
บ่ได้แพงดอกธรรมดา
จักมันสิเบิดเท่าใดเนาะ
อืม แต่ว่าตัวก่อตัวอันนั้นจักเพิ่นสิเอาน้ำแนวใดบ่ฮู้คือกัน
เออเออเออ
แต่ว่าประเภทเทนี่นะ
ปูนสอบละร้อย
เออ
อืม
โอ้ละร้อยก็หลายต้นอยู่ได้ป่ะ นี่ก็ต้นนึงเลย
ห้องอันนี้บ่ฮะ
อืมอืม
หากบ่พอเพิ่นว่าสิได้เอามาตื่มอีกอยู่เนี่ย
ต้นหนึ่งมันมีอยู่เศร้าสอบ
สาวสอบ
ห้องอันนี้หรือห้องหรือห้อง
เบิดเป็นต้นเพราะว่าพอยมิน
นี่นี่ล็อกนี่ได้ต้นนึงนี่
อ๋อหรอก
ล็อกพระเจ้าสิเทมื้ออื่นนี่นะ บ่พอต้นนึงเลยนะ
นี่บ่หนามันน่ะไม้นี่
แม่นนี่นะไม้นี่โลดนี่ให้มันเอียงไปจักหน่อย
โอ้ เออเออ
เดี๋ยวนั้นอีกจะกี่จะเป็นเท่าไรอีกหั่น
ต้นน่ะสิสูงกว่าตัวนี้
แม่นก็สิสูงกว่าหากให้มันค่อยลงไปพุ่นปะ
อืมเห็ดค่อยเออเออเออล่างขี้หมูจังไรลงพุ่น
ตัวเฮาล่างขี้หมูลงไปเด้ แม่น อ๋อ เดี๋ยวได้ละ
อืม
รุ่นๆกันพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่ง
หน้ากะเนาะยังบักละลายเติบ
หลายบ่ปะ
อันนั้นบ่แดนน่ะ
เออนั่นแหละไม้เฮาซักอ้อมงัวฮะ
หมองรัก ไม่กระแด่นี้
แม่นหาเขากระเจ้าได้วางหน้าวางงัวยืนนี่
อ้าว
ของเฮาเลี้ยนเดียวลงผู้ได้ฮะ เลี้ยนให้ลงไปเชิงงัวน่ะลงไปผู้เลยพูดไปกว้างอยู่หัวเทียงกระเจ้าพูด
อันนี้ อันนี้หน้าหน้าไผสัน
อันนี้ของชิวเฮานี่
อืม
นี่ให้ให้เทิงหมู่เฮาคูณนี่ของกระเจ้าได้ให้หนึ่งนี่
เอา
เดี๋ยวลงไปหันอีกเป็นช่องให้
เอา
มึงว่าเห็นอยู่ที่ได้ใส่
ลงไปพูดอีกสามสี่ให้มันลงไปใช้เทียงใช้น้องกระเจ้าเด้
แล้วมันเบียดมานี่
แม่นมันเบียดมา
เอาต้นนั้นของเขา
อันนี้ก็
ปกติ
เลี้ยนเลี้ยนคนละเลี้ยนนี่
อ่ะ ของเฮาน่ะเขตให้เขตให้รักน่ะลงไปพูด
เอออันหยังวะ
เรียนให้ลงพูดไปกว้างแน่แต่เชิงหัวเทียงกระเจ้าฮะ
นิ้ว มันเขานะ
แล้วแล้วลีเอามานี้
ดีดี
จังลงไปนี่น่ะ
ภายนี่อีกอันนึงอีกนี่ของเฮานี่
คนละเลี้ยนเนี่ยนี่โค้งไปเนี่ยน่ะ
ให้ยาวนี่เล่ลงไปใช้รักนี่ลงไปใช้เจหัวกระเจ้านี่
ฮอด เลี้ยนนี่ก็โค้งไป
เล่งแล้วคือ
หน้าเหือนี่นะนี่
แต่พายผู้คน
ทาง
เออ
ที่พูดนี่
มีจักพูดก่อนเนี่ย
นี่เฮานี่
แล้วก็คนละทาง
ของเท่าแม่นี่นั่น หนึ่งสองสามสี่ของเท่าแม่นี่สี่พูด
แล้วพูดในได้สะตัวเห็ดอยู่นี่
ตัวเฮ็ดในห้องแม่เฒ่าห้องแม่อยู่นี่
ของคอยนำไป อยู่นี่สองสาม
เออ
แล้วก็โน่นนี่นะห้องแม่เพิ่นซื้อห้องน้องเพิ่น
เป็นสี่พูดหาท้อง ปะ ปะหง
พูดตัวนั้นนั่นได้นั่นน่ะเพิ่นซื้อของอ้ายเพิ่นน่ะนะ
ลงไปแล้ว
เบิดสี่หก
เลยเป็นสี่
เออ
พูดนะ
พูดของตาแม่นะ
เออ
เดี๋ยวก็แห้ง
ทางพุ่นห้องป้าเบิด
น้ำจะซึมพื้น
ทางนี้แล้วเราซื้อห้องน้องชาย
มันจะ
โดยโดย
คอยก็ซื้อห้องอ้ายแต่ก็ไม่ซื้อห้องน้องชาย
กัดกินไม้หมด
อืมชื่อเอา
ไม่ต้องเอาดินลงแล้ว
โอ
ของกันนะนะป้าผู้ละน้อย
้ ซื้อ ย่นเอากันหั่นซะ
เออเงินเอากัน
เอาไว้เอา
แบบหน้าหน่อยบ่หลายแหละ
เออเขา
แม่น
ผู้มีหน้าหลายแล้วก็แบ่งขายให้ผู้อยู่ผู้อยู่กับ
ผู้อยู่ผู้อยู่กับเออ
มันจะง่ายเนาะ
แม่นแม่น
ยุ่นเอา
ผู้เข้าเจ้าไป ได้ครอบได้ครัวทั้งอื่นก็เข้าเจ้าก็ขายให้อันเด้เข้า
ตัวนั้น
อืม
เจ้าก็ไปอยู่พุ่น
เออเออ
ยุ่นเอากัน สมัยตะกี้เอาควายแรกเอาตัวนึง
อืมอืม แม่น
ตัวแม่ก็ได้
พันเทิงนะกล้วยตัวหนึง
อืมพี่นาเนี่ย
เฮ็ดแบบคือเก่าอ่ะปิ้นเข้ามาคือเก่าได้บ่
พี่นาเฮ็ดเอาเบิดเด้อพ่ออีมิน
ใส่เบิดนี้
พันนี้
อืม <laughs> หวานเอาเว้ย
ว่าแล้ววะ
เออหวานน้ำดำน้ำ
บ้านเขาจะเอางัวเลี้ยงให้ใส่บ้าน
หึ คอกตัวไหนได้สะพ่ออีมินหน้าครับบ่
ของจุมเฮาและเขตของเพื่องนะปะในหัวนะแม่นเบิดละฮอดหัวกับไฟไปแล้ว
แน่ ก็เลี้ยงนะหั่นแหละ
บ่ได้ป้งในป่าหญ้ายามนั้นนะ
ไปเลย
บ่
อะ
เออ
ป้งบ่ได้ทันเลย
ตัว
ตัวได้งัวน้อยเนาะเจ้าเลี้ยงข่อยเลี้ยงเจ้า
ตัวเห็ดคอกผู้ก็แม่นอีกต่างหาก
แม่นพุ่นละคุ้งกับไฟพุ่นละ
ว้าบ่ได้น้อยนาน หลายเติบ
เติบพี่น้องพอได้อยู่ได้กินให้ใช้หน้ากัน
<coughs> อืม
แต่ข้าวตะกี้เฮ็ดบดชุให้ชุคันก็ได้อยู่ร้อยเจ็ดแปดสิบ
อืม
หลายๆนะปะ
คือบ่เข้าทางในบัดนี้มันบ่ได้
เคยดำเบิดแล้วแต่กี้
บ่อยู่
ลำหมด
แค่พ่อ
ได้อยู่
อืม
อยู่อยู่
แต่ช่วงนี่แหละช่วง
ดำหน้าเขาเรียน
ตกมายุกเฮาเฮ็ดนี่แหละเฮาเลยบ่เบิดบ่ไหว
โอ้ย
มันหลาย
แถมผัดเจ็บผัดโซ่อีก
เออ
ได้ได้นะ
ยาก
เฮ็ดจำเมื่อจำแห้ง
ไม่มัน
อืม
เฮานี่แหละ
เล็กเลย
กันนะ
เจ้าหน่อย
โอ้
อันคุมตัวเองแล้วก็โซ่ตายย้อนได้
ตัวนั้นว่าดึงมาต่อใน
แม่นไป
โอ้
เฮ็ดจำพอได้กินเนาะ
แม่นอยากได้อยากกินเกินแล้วกะ แห้งตัวเองผาดลดลงลงได้เนาะ
แม่นน้ำมือเฒ่า
โอ้
ให้บอยชมด้วยนะแหวะ
เอา
กำลังปรับ
เอาพูดเอาไว้ที่ดินน่ะ
อืม
บ่พอดีเลย
มันตุประมาณ
ปวดเข่า
มันอยู่เขาอยู่ไร เบอร์ตี้ ลากมันลงก่อน กดออก
เบิ่งว่าไปส่องเบิ่งบ่ลูกชายเฮ็ดงานก็มันสิรอดอยู่บ่วะ ตามกระเพอหั้นนะ
รอดหรือบ่รอดวะอ่าเฮ็ดไปเรื่อย
อือ มันบ่เป็นก็ใส่เอานี่แหละพู้นเป็นช่างก็ใส่เอาบอกเอา
เออ
ว้ายมีเส้นใต้
เอาเนาะบอกซ้อนเอาเลยแหละ
<laughs> เออ
เล็กน้อย
ใส่เอาบอกเอามันบ่เป็นหยังกะ
อ่า
มันหยิบนั่นจับนี่
เอาเร่งดูสิ
เอาเอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยรอเบิ่งบัดเสร็จสัตว์อีกคันได้มาเนาะ
ไป แม่นถ้าเรามาเบิ่งอีกพี่น้องเนาะ
อืมคันได้มา
เลยเลย
เออ